สวัสดีครับ ผมณัฐอนันต์การจนกิจนะครับ รหัสนักศึกษา 5310063093 วันนี้จะมาทำ homework ของสัปดาห์ที่ 8 กันนะครับ เป็นชิ้นงานชื่อว่าฝานะครับ เริ่มกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับคร่าวๆก่อนอื่นสร้างไฟล์ประเภท part ขึ้นมานะครับ แล้วต่อไปก็ไปที่ Sketch เราจะเลือกที่ Top Plane นะครับ แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมาคร่าวๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วกำหนดขนาดนะครับ Diameter ตรงนี้ผมให้เป็น 20 มิลลิเมตรนะครับผม
โบ เข้า YouTube ได้ปะ
ต่อไปออก exit sketch แล้วทำการ extrude นะครับ
ส่งมาเลยใช่ไหม
ขึ้นมา 10 มิลลิเมตรนะครับ โอเค เสร็จแล้วทำการ shield นะครับ shield ไปที่ 1 มิลลิเมตรนะครับ กดที่พื้นที่ด้านบน show preview ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะสร้างระนาบชั่วคราวขึ้นมานะครับ
ไม่ติดใช่ไหม
โดยเลือกที่อ้างอิงจาก top plane นะครับ ให้ห่างกัน 6 มิลลิเมตรนะครับผมก็เราโอเคนะครับ ต่อไปครับผมทำการสเก็ตที่ plane ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ สร้างวงกลมขึ้นมานะครับ 1 วง กำหนดขนาดนะครับ ตรงนี้ผมให้เป็น 10 มิลลิเมตรนะครับผม เสร็จแล้วผมจะทำการสร้างเส้นขึ้นมาข้างๆนะครับ
มันติดปะเนี่ยตกลง มึงอัพไม่ได้อ่ะ มันยูทูบเข้าไม่ได้ที่เนี่ย ไม่อันนี้ก็เข้ายูทูบไม่ได้
ต่อไปผมจะสร้าง center line นะ เพื่อว่าจะลากเส้นเฉียง
เออแล้วตกลงส่งได้ปะ
ต่อไปผมจะใช้ spline นะครับ ในการลากเส้นเฉียงตรงนี้นะครับ
ไอ้ไหนที่ต้องปรับวะ ทำไมนายไม่ได้ยิน
เสร็จแล้วผมจะทำการลบเส้น center line ออกนะครับ โทษทีครับ แป๊บหนึ่งครับ
หยุดไม่ได้ก็ได้เลย
ลบ center line ออก เสร็จทีนี้ออก exit sketch นะครับ เราไปที่ lip นะครับ
คุยกับใคร
ผมขอเลือกนี้เป็น1มิลนะครับผม แล้วก็เลือกนี้ normal เป็น normal to sketch นะครับ เสร็จแล้วผมจะกดโอเค เท่านี้นะครับ ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ งานฝาของผม ขอบคุณครับ